อันนี้ก็นึ่งข้าวแลงพี่น้อง สิได้ใส่แล้ว สุกแล้วนี่ พาพี่น้องมาอ่อมหอยจ้ะ อันนี้ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ ข้าวเหนียวที่เฮาหม่าไว้ ตำใส่กับบักพริกพี่น้อง พริก ว่าสิอ่อมหอย อันนี้ตำเรียบร้อยพี่น้องจ้า ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นแอวสิแกงใส่กับอันบักฟักทองพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาสิใส่ฟักทองลงไปก่อน เพราะว่าบักหอยใส่แป๊บเดียว คันใส่โดนมันสิจ่อยพี่น้อง ต้องใส่ฟักทองลงไปก่อน บางคนก็บ่ใส่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากใส่ แล้วก็มีผักขะแยง ผักชี บางคนเพิ่นสิใส่อันผักอีเลิศพี่น้อง แล้วก็สิใส่ผักขะแยง ผักชี แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ เดี๋ยวรอให้ฟักทองมันอันนี้ก่อน ให้มันสุกก่อนจักหน่อย จั่งใส่บักหอยลงไปเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ฟักทองเริ่มสุกแล้ว ใส่บักหอยลงไป บักหอยเราลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเบียร์กับบักพริกเฮา ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนจักหน่อย เดี๋ยวข้าวมันสิติด คนก่อน คนให้ข้าวมันแตกก่อน โอเคพี่น้อง ใส่ปลาร้า เปิดโทรทัศน์ <laughs> อ่ะ ปิดก่อน ใส่ปลาร้าพี่น้อง ผงนัว น้ำปลา รสดีนำแน่ เพิ่มความแซ่บ ผักขะแยงจ้ะ ใส่ไปเลย ต้องคนดูๆ เด้อพี่น้อง บ่ซั้นมันสิดูดบ่ออกนะคะ ผักอีตู่ เออ บ่แม่น ผักชี ใส่ลงไป อ่อมใส่บักฟักมันก็ ฟักทองมันก็แซ่บพี่น้องมันๆลองเบิ่งเด้อผู้ใดบ่ทันได้เคย โอเคพี่น้องนี่คือสุกแล้ว เหนียว เหนียวข้าวเบียร์พี่น้อง หอม หอมผักขะแยงกับผักชี น้ำเหนียวๆข้นๆ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผมในช่องมน บ่าวอิสานพากินครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังครับ
เขาเรียกว่าอ่อมหอยขม
อ่อมหอยจุบหอยขมบ้านเฮาครับพี่น้อง
อ่อมหอยจูบพี่น้อง เฮ็ดท่าเพิ่น ซั่วสิแล้วต่อยบักหอยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
มามาพี่น้อง
อยากกินเด้แต่ว่าบ่อยากเฮ็ดญ้อนมันต้องมานั่งต่อยตูดนี่ล่ะพี่น้อง อ่อมใส่บักฟักทอง
อืม
โอ้
มันต้องดูดแล้วเนี่ย มันยังคัก
คนดูอยู่เด้บ่รู้สิดูดออกบ่
ว่ามันดูดยากครับบัด
มันแห้งไง
มา
ต้องเอาแนวจิ้มมาเถาค่อยก็ลืม ให้ข่อยย่างไปเอาบ่
<laughs> เอาไปเอาเอง
เดี๋ยวสุดบ่สุภาพ มันจูบออกเป็นบางหน่วยเถา เก่ง
เปล่าอยู่เลยเนาะ มามามาพี่น้อง
แจ่วบอง ถั่วหวาน
น้อยๆแข็งๆเลย
โอ้ย
ว่าเคยไหมบ่กล้ากินเลย อ่อมหอย กินแต่น้ำมัน
อายปลาเผาบ่
อายบ่เฒ่า อายบ่เฒ่าแม่เฒ่าบ่กล้าดูด
คือจังพ่อว่าบ่
อืม จำแต่น้ำมันเถอะ
<laughs> ดูแล้วนะพี่น้อง โตเป็นไง แกงใส่หมักฟักทองมันๆ
เข้ากันคักเนาะกับแจ่วบอง
เจ้าคือจูบออกดีฮะ ดูดเก่ง
ดูดเก่งเนาะ
หัวเราะหยัง
ว่าดูดบักหอยเก่งซื่อๆ เนาะพี่น้อง
หัวเราะมีเลสไนบ่ดี
เหมือนบ่พี่คือรอบนั้นไหม
น่าจะหลายมื้อแล้ว น่าจะค้างไว้โดนหลายมื้อแล้วนะ คนขายก็ได้
เป็นช่วงโควิดนำแน่เด้
แล้วก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ กระดูกไก่
ข้าวแลงครับมื้อนี้ มันเฮ็ดแนวกินถ่า
เห็นจ่มอยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้อง มันบ่มาขายเหรอ บ่มีน้ำซด อ่อมเนาะ เห็นน้ำเอาเจาะไปเลยให้แบบ มันก็บ่คือแกงเนาะ
คนอ่อมมันก็บ่มีน้ำ โอ้ เก่งมากจ้ะ
เก่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านดูดหอย ดูดออกมันจั่งได้อรรถรสพี่น้อง จิ้มหัวออกมาแกงมันบ่แซ่บ
บ่เข้าเนื้อนี่
บ่ได้อรรถรส
เอาข้าวเหนียวมากินก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
กินแต่ข้าวเหนียวเนาะ บ่ค่อยหุงข้าวเจ้า ตั้งแต่แม่ส่งหม้อมาให้ <laughs> ส่งหม้อตัดตูดอะ นึ่งง่ายบ่หาใส่เตาแก๊ส
มันกระทะไฟฟ้านี่
หม้อซึ่งตัดตูดตั้งกระทะไฟฟ้า เรียบร้อย ง่ายคัก
สิเมือไปเอาข้าวก็เอาเมือบ่ได้นี่ ซดน้ำเด้ <laughs>
ว่าสิใส่หลายๆก็ย้านมันบ่ข้น
อืม มันสิบ่เป็นอ่อมเด้
นี่เป็นต้มหอย
อืมบ่ได้กินละ
จิ้มด้วยเถาะ
<laughs>
ใหญ่ๆ จอยตูดยาก ข้าวเบียร์ปิด
อืม เราแข็งๆใส่ข้าวเบื่อดิ ครับเป็นหยัง
ว่ามีผักปังพร้อมเด้แกงใส่ผักปังทั้งแซ่บเหนียวๆ
เข้ากันปานหยังดิ อืม
บางบ้านเพิ่นก็แกงใส่ผักอีเลิศ
เออผักอีเลิศแถวบ้านพี่น้อง เข้ากันเด้
บ้านแล้วก็แกง แต่ว่าลองใส่ผักขะแยงกับหอมคือกันพี่น้องผักอีเลิศก็แซ่บ
จักหยังคิดฮอดแกงหน่อไม้นั่นแหละ
เป็นไงหิวข้าวคักแซ่บคักบ่บัดนี้
อืม สมอยากบ่
<laughs> หม้อหนึ่งพี่น้องอันนี้ตักมาครึ่งหนึ่ง คนขึ้นกันจังบ่แห้ง โอ้ ควัน
มันทวนๆบ่
โอ้ ดูดคักโดดแน่บ่รู้เลย
อืม
ฮ้อนเด้อ
อืมหม้องข้างล่างมัน <laughs> พี่น้อง โอ้ยบ่ได้กินดอกไห้ คือฝีมือดูดบ่ได้วะ
หน่วยใหญ่
มันบ่เต็มหน่วย มันดูดยากพี่น้อง แต่รอบที่เพิ่นซื้อมาต้มมื้อนั้นโอ้ อ้วนครับ
น่าจะพึ่งมาก
อืม
อันนี้น่าจะหลายมือแล้ว อุ๊ย สุดข่อย
พี่น้อง
อ้วนคัก
ตัวอ้วนก็อ้วนนะ
ทำแกง
หืม
ทำแกง
บ่เสร็จเองเลยเด้อ <laughs> กินน้ำนะ ตัวน้ำแข็งมาเลยกินน้ำเอาเนี่ย
โอ้ย ถึงหน่วยเนา
แซ่บเป็นยังนี่
หอยเน่า
มี ย่างผ่านร้านลาบนะ คืออยากว่าสิซื้อมา
อยากอยู่คือกัน
ว่าสิซื้อมาย้านเมียฟ้อง ท่าโดน
คิวหลายติ คืออยากอยู่ ลาบต้ม ขมๆคือสิแซ่บ มื้อหลังเด้อ
มื้อเช้าเบิ่งข่าวฝนตกไหมทางบ้านข้อย
เนาะ
แต่นี่โทรเบิ่งนะ
ทางอีสานมันตก
อยากไปแย่งกบแย่งเขียดไหมพี่น้อง
<laughs> ม่วนดีแล้วเนาะ งามนะ อิ่ม
มาเรียนอยู่บ้านตั้งแต่ ประมาณ10 กว่าปีแล้ว10 10กว่าแล้ว
แซ่บ กินเล่นกินถาดเหล้าก็ไปหลายแล้วพี่น้อง หิวแฮง
ลาพี่ลาน้องจ้ะ เดี๋ยวค่อยสิกินต่อดอก
ไปกินอาจสิบ่สุภาพอาจสิจอกสิแจ๊บแหน่เด้อพี่น้องจูบหอย หอยจูบมื้อนี้ก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆจ้ะ
มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมากิน
นั่นแหละแกงหอยจ่ำแจ่วบอง
จ่ำแจ่วบองพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่เด้อครับผม สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปครับพี่น้อง
เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ